เอาเลยครับในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันกับเกม Cat Mario สุดยอดเกม Mario ในตำนานนะครับที่เราต้องบังคับเจ้าแมวเหมียวตัวสีขาวเดินสองขาตัวนี้ให้ผ่านด่านไปได้โดยที่ตายให้น้อยที่สุดนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะครับโคตรจะโด่งดังเป็นอย่างมากเลยนะในหมู่สตรีมเมอร์นะครับดังนั้นในวันนี้สิบปีผ่านไป let's go ตืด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 ไงเพลงที่แบบว่า แอะ เฮ้ยโหมาปุ๊บก็ไม่ให้เราโมงเลยเหรอ โมงอันล่างก็ได้วะ ตื้อตื้ออ้าว ตรงนี้ก็โมงไม่ได้อันบนก็ได้ตรงนี้มันจะมีเห็ดอยู่นะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิด ไม่ใช่เห็ดเหรอเนี่ย ตื้อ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 อุ้ยเดี๋ยวมีอุ๋งอุ๋งด้วยโอ้โห แสดงว่าไอ้ท่อนี่มันก็อ่า ไอ้ท่อนี่มันเฮ้อ อะไรวะหน้านั่นมันท่อลงข้างล่างหรือบั้งไฟพญานาควะหน้า เล่นแล้วทุกดอกเลยคุณผู้ชม แต่ว่าไม่เป็นไรไปกันต่อ ไอ้บั้งนี้เราห้ามลงเด็ดขาดนะเป็นท่อบั้งไฟ หูจะปวดเนี่ย ใครมันมาสร้างบล็อกไว้ตรงนี้วะเนี่ยตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อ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 โจ้โจ้ เดี๋ยวเมื่อกี้มันมีพื้นตกแล้วก็มีอุ๋งอุ๋งลงมาจากฟ้าด้วยเลยเอาละครับตรงนี้เราต้องระวังให้ดีมันจะมีบล็อกล่องหนนี่ไงจากนั้นพอมาตรงนี้ปุ๊บอ่าเมื่อกี้ผมบังเอิญผ่านไปได้แบบรวดเร็วนะครับแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็น มันจะหล่นมาทับเราได้นะครับดังนั้นเราระวังอุ๋งอุ๋งที่หล่นมาจากฟ้าด้วยโอเคมี checkpoint เยี่ยม แล้วก็เดี๋ยวไอ้พวกเหรียญพวกนี้ผม มันจะมีเหตุให้เราเปล่าวะคุณผู้ชม จะจะจะ ตืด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  ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะไม่โมงเก็บอะไรเด็ดขาดในเกมนี้ <laughs> ตายแน่นอนนะครับ ดังนั้นเราต้องระวัง <laughs> โอ้โห ไอ้บล็อกล่องหน ตืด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  เอ่อตรงนี้เราต้องระวังให้ดีเลยนะมันจะมีบล็อกตรงนี้หนึ่งตรงนี้สองตรงนี้สามตรงนี้สี่ ประตูจะออกยังไงวะเนี่ย <laughs> โอ้โห ยอมตายก็ได้วะ ตืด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 รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยตืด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 อ่าตรงนี้เราห้ามลงเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันจะมีบล็อกล่องหนทำให้เราเชื่อเพีย <laughs> โดนดักไว้ทุกทาง แล้วเราจะผ่านยังไงวะน้าคุณผู้ชม เออแสดงว่าเราต้องมงบล็อกนี้ขึ้นมาก่อนอ่า จากนั้นเราก็ขึ้นไปบนนี้ สวย สวยครับ ฮะ ก้อนเมฆเองก็กับเขาด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห ตึ๊ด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  แต่ไอ้ก้อนเมฆก้อนนี้มันไม่เป็นมิตรเท่าไหร่นะครับดังนั้นเราต้องระวังให้ดี ปั๊บอ่า โอ้ ไอ้เตาก้อนสี่ก้อนเลยเหรอ หูยมันดักเราทุกทางเลยนะ กว่าจะผ่านไปได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เปิดบล็อกปุ๊บ จากนั้นลงปั๊บโอเค แล้วก็ระวังไอ้ก้อนเมฆก้อนนี้อ่าพอขึ้นไปก็จะมีไอ้เต้าก้อนสีอือไม่ทันอยู่ดี ขึ้นสูงไปหน่อยว่ะคุณผู้ชม ตืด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 โอ้โหกลัวว่ะเออตรงนี้เราต้องขึ้นไปสักสามขั้นพอไหม แล้วก็ถอยเลยเจ้าเจ้า โอ้โห มัน เออเจ้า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  โอ้โห ต้องขึ้นไปอีกว่ะ ฮึบจ้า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 ตู ได้อยู่โอเคไอ้เต้าก้อนลงมาสี่ก้อนเราก็ขึ้นไปบนได้นะครับทีนี้ อ่าอุ้ย เมื่อกี้อะไรอ่ะ บัง อุ้ยไอ้อุ๋งอุ๋ง เอ้า แล้วอย่างนี้ผมจะผ่านยังไงวะเนี่ย คือเมื่อกี้ไอ้อุ๋งอุ๋งมันลงมาจากข้างบน เกือบลืมไอ้เต้าก้อนเลยมัวแต่คิดนะครับ เมื่อกี้ต้องระวังบั้งไฟพญานาคนะครับเนี่ยมันจะมีบั้งไฟ มาปาดแป้นเราอืม แสดงว่าเราต้องกระโดดข้ามไปเลยป้าทางนั้นน่ะ มันลูดธงไม่ได้อ่ะ เออเออ โอ้ ไม่จะ ตายอยู่ดี เออกระโดดข้ามก็ไม่ได้ หรือว่ามันจะมีบล็อกให้เราโหม่งปะ ไม่ได้อืมลงข้างล่างเหรอ แล้วก็เดินผ่านไปเลยได้ไหม อ่า โอ้ ตายอยู่ดี เอิมโอเค สี่ก้อนตรงนี้นะครับไอ้เต้า ไอ้เต้าไปแล้วจากนั้นเราก็หรือว่าเราต้องเหยียบบั้งไฟปะ เออว่ะ เหยียบบั้งไฟคุณผู้ชม ฮึบ มันเหยียบไม่ได้หรือเนี่ย ผมว่านะเราต้องกระโดดข้ามไปให้ได้นะครับโดยที่เราต้องวอร์มเท้าชึบวอร์มเท้าก่อนซ้ายขวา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 แล้วจากนั้นพอเสามันเริ่มเผลอปุ๊บเราก็จะทำการเริ่มเชื่อมเออ โอ้ย โอเครอบสุดท้ายมาเดี๋ยวเราจะเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ตรงนี้เลย <laughs> ให้ไกลที่สุดรันเวย์ที่เราจะวิ่งได้นะครับตรงไหนตรงนี้ นะตรงนี้นะอ่า ปั๊บสามสองหนึ่ง go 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 วู้ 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 ผ่านสักที ไม่ตายเหอะลูดเสาเลย เยี่ยม กว่าจะผ่าน ปาไปกี่ชีวิตวันนี้ <laughs> สามสิบหกชีวิตอ่าโอเคตามต่อไปนะครับน่าจะ เดี๋ยว ท่อมันพ่นหลอกมา ไอ้บ้าข้างบนก็ได้วะ ไอ้อุ๋งอุ๋งโอ้โหไอ้อุ๋งไปอยู่ในท่อได้ไงวะล่ะ แสดงว่าเราต้องแงด โอ้เห็ดเออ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  อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เต็มไปหมด แสดงอุ้ยอุ้ยอยากเก็บเห็ดว่ะ เออ เราต้องให้อุ๋งอุ๋งออกไปก่อนนะครับโดยการปั๊บ เก็บเห็ด ไอ้บ้าเอ้ยมันเห็ดพิษโอ้โห แสดงว่าเราจะห้ามมง โอ้โห เพิ่งบอกว่าห้ามมงมงเฉยเลย ตืดตืดตืด ตืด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 อ่าฮะอ่าฮะผ่านแล้วเฟ้ย วู้ฮู้ แอโอเคเสร็จตูท่อนี้ไป <laughs> ยังไม่ทันได้เล่นเลยยังไม่ทันได้เล่นเลยชุปา ชุปาชุปู ไปซะไอเห็ดน้อย ชุปาชุปูปุ้ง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 อุ้ยเห็ดดีเห็ดดี เออ ฮะ เดี๋ยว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 เมื่อกี้มันอะไรวะน่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ขออีกรอบดิ คาใจว่ะ ปั๊บพอเราเก็บเห็ดปุ๊บอุ้ย ไปอุ้ยเราห้ามเก็บเห็ดเลยนะน้องๆ ห้ามเด็ดขาด เราห้ามเก็บเห็ดเราไปกันต่อเลยแบบห้ามเก็บอะไรเลย ในเกมนี้ห้าม ห้ามเหยียบไอ้หมอนี่ด้วย อี เออเสาที่สามป่ะ เสาที่สามห้ามเหยียบเราไปเหยียบเสาสี่ ปั๊บโอเค แล้วก็ปั๊บ ไป วู้ฮู้ วู้ฮู้อุ้ยไม่ได้กินฉันหรอก ตื้อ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  ตื้อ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 โอ้โหเกือบเกือบแตก แง let's go อุ๋งอุ๋งเออเฮ้อเออเจ้า มีบล็อกล่องหนด้วยหรือเนี่ย เอาใหม่ รอบนี้ผ่านชัวร์ ปั๊บ ปั๊บ โอ้โหข้างบนก็มี ตื้อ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 ตัดตัด อืมระวังเลย ระวังเลยห้ามเด็ดขาด ห้ามไปยุ่งกับมันเลยไอ ไอเห็ดกระดองนะ เห็ดเออจะมาเออเออเออ มีหนามด้วยมีหนามด้วยอ่า ไม่ได้แดกฉันหรอก ลืมเลยว่ามีบล็อกล่องหนตรงนั้นน่ะ โอ้โหทำไม กี่รอบแล้ววะเนี่ยตายไปห้าสิบกว่าตัวแล้วนะ อือฮึบ หือว่าเชื่อจำไปเลยก็ โอเค แล้วก็มีบล็อกตรงนี้สวย แล้วก็เออเออบล็อกพังแล้วก็ไป เออเออ checkpoint วู้ เมื่อกี้มีเออ เราควรโดดไปทางนี้ได้ เราจะ ยังตามมาอีกเหรอด่านสองกันนะไฟ เออชิบะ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 ชิ มันมีก๊อกสองเออเอาไหม ฮึบ ปั๊บปั๊บฮึบเอ้ย อีกำมืดนิ้วหนือเอาไปเมื่อกี้มันมีหนึ่งมีสองมีสามดังนั้นเราต้องแบบปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บใช่ไหมเราปั๊บปุ๊บเออเชื่อ โอ้โห ยังโดนดักได้อีก ฮึบโอ้ปั๊บปุ๊บปั๊บ เฮือ ฮึบปั๊บปุ๊บ ปั๊บเชื่อ ฮึบปั๊บ ปุ๊บ ปั๊บปั๊บ เอาใหม่เราต้องเออสามเต็ปสามเต็ปเออหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสามว้าวผ่านลงไฟ เฮ้ยอ้าวดาว ดาวแม่งพุ่งขึ้นฟ้าไปเลยนะครับ เอ่อไอหมอนี่เราจะผ่านไปยังไงฟะเนี่ย ตรงนี้เราน่าจะมองไม่ได้นะครับ เอ่อตรงนี้ก็มีหนามอีกแสดงว่าเราต้องฮึบ ปั๊บ step สามนี่เป็นไงวู้ฮู้ จากนั้นเรามงไอ้หมอนี่นี่มีเห็ด เอ่ออ๋อเราให้มันกินเห็ดแล้วก็มันตกลงไปเออ easy แล้วดาว <laughs> ดาวแม่งไปข้างบนเลยแล้วเราจะไปยังไงฟะเนี่ย อึ๊บอ่า สวยงามแล้วนี่อะไรฟะคือจากประสบการณ์ของผมในเกมนี้นะเราไม่ควรเก็บมันโดยเด็ดขาดนะครับ เราจะ เอ้า โอ้โห เจ็ดสิบตัวแล้วนะเว้ย ฮึบ เออเจ็ดสิบเอ็ดอย่างรวดเร็วโอ้โห ผมว่าผมไม่ควรเก็บนะน่ะ เออแล้วเราจะผ่านยังไงวะเนี่ยโอ้มีตกลงพื้นด้วย มีซ้ายมีขวาไป วู้ฮู้ผ่าน ไป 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 โอ้โหเร็วขึ้นด้วยโธ่ <laughs> โอ้ยจะผ่านอยู่เร็วอีกนิดเดียว โอเคแต่วันนี้แหละ สวย แล้วก็มาตรงนี้ผมคิดว่าเราน่าจะต้องกระโดดข้ามไปให้ได้เลย กระโดดข้ามเออวู้ฮู้ สักที สักที Welcome to zone เอ่อ อันกลางแล้วกัน <laughs> น้ำตาจะไหลว่ะทรมานตัวเองทำไมวะเนี่ยตู วู้ฮู้ วู้ฮู้อะไรล่ะ หัวจะปวด เออเชี่ยวชาญช่ำชองโชคโชน ไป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  แล้วก็รอดูก่อน อ่ะสูงสูงสูงเออ สวยสวยสวย สวยครับทีนี้เราต้องใจเย็นต้องรีบเลยนะ ต้องรีบเลยเออ กว่าจะออกมาได้ทุกคน อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไม่นะอย่ามาตายตรงนี้ผมจะกระโดดข้ามเหมือนด่านแรกฮึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสามันเดินได้ แล้วนี่มา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วว่ะทุกคน เอ่อ ฮึบ โอ้ไม่นะเอื้อ เก้าสิบหกโอ้โห ตืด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  โอ้โหผ่านไม่ได้อยู่ดีทำไงเนี่ยตืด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 เฮ้ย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  วู้ฮู้ วู้ฮู้ผ่านแล้ว โอ้ เก้าสิบแปดชีวิต พอละมั้ง